สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับแอดมินจะมานำเสนอนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหา อ่าขึ้นเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ แต่ว่าไม่สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ทุกแอปนะครับอาจจะขึ้นประมาณว่า ไม่สามารถติดต่อกับเครือข่ายได้นะครับผมหรือว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับผมทั้งๆที่มันขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้แล้วนะครับว่า Wi-Fi เชื่อมต่อนะครับ ปัญหานี้เกิดจากนะครับ ทั้งตัว Hotspot Wi-Fi และในส่วนของจอ Android นะครับ มีการเชื่อมต่อจริง แต่ไม่ได้มีการ sync date time ที่ถูกต้องจากตัวต้นทาง Wi-Fi มาอย่างตัวเครื่องเสียงนะครับผมนะฮะวิธีการแก้ไขนะครับผมเรามาที่ในฝั่งเครื่องเสียงนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับผมแล้วไปในส่วนของวันที่และเวลานะครับผมนะฮะ แล้วมันจะขึ้นมาประมาณนี้นะครับนะฮะ มันจะขึ้นว่าระบุด้วยเครือข่าย ใช้เวลาที่ระบุเครือข่ายอะไรประมาณนี้นะครับ อันดับแรกก่อนนะครับนะฮะถ้า เราเจอตรงนี้นะครับผมให้เรามาที่วันที่ ที่ระบุโดยเครือข่ายให้จิ้มหนึ่งครั้ง นะครับ ให้กดเปลี่ยนไประบุโดยใช้ จี พี เอส หลังจากนั้น ให้กดหนึ่งครั้ง แล้วเปลี่ยนกลับมาให้ใช้เป็นระบบเครือข่าย นะครับผมนะฮะแค่นี้นะครับผมนะฮะรอแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยว Wi-Fi จะทำการ อ่าเหมือนกับส่งย้ำข้อมูลเพื่อไปขอ date time ที่ถูกต้องจาก Hotspot ต้นทางนะครับผมเมื่อวันที่และเวลาสมมุติว่าตรงแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ง่ายๆในการ แก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าวิธีนี้ยังใช้ไม่ได้ วิธีที่ สอง คือให้เราทำการ restart มือถือ หนึ่ง รอบนะครับผมทำการ restart มือถือ หนึ่ง รอบ แล้วเปลี่ยนชื่อ Hotspot Wi-Fi ไปเป็นชื่ออื่นนะครับแล้วก็ให้จอ Android จับคู่ใหม่นะครับผมนะฮะเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับผมนะฮะแต่ว่าใช้วิธีแรกเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็ใช้วิธีนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ